เขตรั้วสีบลูสร้างความชื่นชูดารุเสมแล ล้อมดวงแดด้วยรักแท้และแน่นอน ขอหงเช่นกัน รวมจิตสัมพันธ์รักร่วมพระบิดร รักร่วมใจเหมือนสิ่งของมีเคลื่อนคลาย โอ้ภาพลึกนี้สีตรังใหญ่ ที่เราร่วมใจไว้ดังไม้ สัญลักษณ์แทนใจกายอยู่อาจิน
ครูก็ได้เขียน จากเม็ดหล่นปนทรายเรี่ยรายพื้น รับความชื่น ฝนใต้ให้ความหวัง รับแสงใต้ได้แรงแกร่งพลังจึงสีตรังเติบกอแตกช่อใบ ลมกันโชกโยกคลอนแมงบ่อนบ้าง ยังยืนร่างอย่างมั่นไม่หวั่นไหว ยี่สิบปีที่การเวียนผ่านไป จึงเติบใหญ่ยืนยงดำรงมา จึง ร่มรื่นชื่นชมเป็นพุ่มพฤกษ์ อย่างรากลึกแผ่ขยายหลายสาขา ผลิช่อพวงม่วงครามงามจับตา ยอดเสียดฟ้าท้าทายกลางสายลม ยืนเป็นหลักรักดินในถิ่นใต้ ใบเก่าใหม่ซ้อนซับลงทับถม ชุ่มชื่นดินถิ่นรื่นได้ชื่นชมแผ่เงาร่มปกดินสินตินสีตรัง พระนามสงขลานครินทร์เนี่ยนะ รู้สึกว่า เป็น เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าพูดง่ายๆสมเด็จพระราชบิดาเนี่ย ไม่ต้องเป็นสมเด็จพระราชบิดาก็เป็นคนดี หมายความเป็นคนดีที่ คิดถึง คนอื่นเนี่ย คิดถึงความสุขความ สบายของคนอื่นที่ควรจะมีนะพระองค์ที่จริงก็เป็นเจ้าฟ้าสบายอยู่แล้วนั่นเลยเมื่อได้พระนามมาเป็นนามมหาลัยก็ เราภูมิใจนั่นข้อหนึ่งข้อที่สองของเราปัตตานีเนี่ยถ้าพูดไปอ่ะเป็นมหาลัยที่ สุดกู่หมายว่าไกลปืนเที่ยงมากกว่าเพื่อน โดยโดยสถานโดยระยะทาง แล้วโดยสภาพ ที่อื่นเมืองขอนแก่นเมืองเชียงใหม่ถึงจะออกไปต่าง ต่างจังหวัดเป็นเมืองที่ ตอนนั้นเป็นเมืองที่พูดง่ายพูดใหญ่ ปัตตานีเป็นเมืองเล็กๆเคยเป็นเมืองใหญ่มาก่อนแต่ตอนที่ตั้งมหาลัยนั้น เล็กแต่เราก็ต้องพยายามจะทำยังไงให้ปัตตานีเนี้ยมหาลัยสงขลานครินทร์ที่ปัตตานีให้เป็นที่รู้จักมั่ง ก็เลยต้องมีอะไรต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องทำให้ปรากฏใน สายตาหรือ สายหูของสังคมเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ต่างคนต่างก็ช่วยกันเพื่อที่จะให้ ชื่อของสงขลานครินทร์ปัตตานีเนี่ย เป็นที่รู้จัก อันนี้เป็นแรงบันดาลบันดาลใจ ข้อที่สอง ครูว่าการประชุมเชียร์นี่แหละเป็นจะเรียกว่า กิจกรรมที่ทำให้ นักศึกษาทุกคณะ มีโอกาสได้ มีส่วนร่วมรวมกัน เพราะฉะนั้นครูว่า เรา คณะไหนหรือว่าวิทยาเขตไหนมหาลัยไหนก็จะ <coughs> นักศึกษา เก่าหรือว่านักศึกษาใหม่เนี่ยจะร่วมกัน มีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีก็เพราะกิจการแบบนี้แบบประชุมเชียร์เนี่ยนะ แล้วก็มหาลัยอีกเหมือนกันจะ เจริญก้าวหน้า ไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในทางวิชาการของอาจารย์นึงเลยแต่ว่าเพราะการสนับสนุนของศิษย์เก่าและความสำเร็จของศิษย์เก่าเนี่ย จะทำให้มหาลัยดังๆอย่างในอเมริกานี่มหาลัยดังๆของฮาร์วาร์ดอะไรเนี่ย พวก มหาลัย เหล่านี้ได้อาศัยศิษย์เก่าเป็นผู้ ประกาศชื่อเสียงของมหาลัย แต่ถ้าเขาไม่ รักมหาลัย คือไม่มีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ไม่คิดถึงมหาลัยก็จะเด่นไปเฉพาะตัวไม่ได้คำนึงถึงมหาลัยแต่นี้ ถ้ามหาลัยไหนที่มีกิจกรรมโดยเฉพาะเนี่ยทางกีฬาทางการเชียร์เนี่ย ที่เด่นๆแล้วนักศึกษามักจะมีส่วนร่วมกับมหาลัยแล้วเป็นผู้ที่ทำให้มหาลัยเนี่ย มีชื่อเสียงและ เจริญก้าวหน้าไป
ขวัญใจ ให้ทวิน รำลึกค่า สงขลานครินทร์